กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมวันนี้นะฮะเอาอะไรเนี่ย เราก็มาอยู่กันในรายการ Google Game นะครับผมนั่นก็คือ อรายการที่ผมเนี่ย ขึ้นมาใหม่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะฮะก็ เรียกได้ว่าเป็นการย้อนรอยอดีตนะครับผมของผมนะฮะที่มีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับ Google Game นะครับผม Google Game ที่ผมพูดถึงเนี่ยนะฮะ มันก็คือการ search คำว่า เกมเนี่ยแหละครับ แล้วก็เข้าไปเล่นในเกม ใน Google เนี่ยแหละครับนะครับผมเกมที่ผม search มากที่สุดนั่นก็คือนี่เลยฮะ เกมยิง ผีฮะ น่า มันสุดยอดมากเลยนะครับผมเกมนี้นะฮะผมเล่นมาตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับผม ก็เลยอยากจะมา รื้อฟื้นนะครับผมความ เป็นมัธยมนะฮะที่เราเคย เล่นเกมนะครับผมเอาละฮะใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้กับ GUTOMGAMER ด้วยละกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามา search เกมเกมแรกกันเลยนะครับผมนั่นคือเกมยิงผีที่ผมเคยเล่นนะครับผม อ่ามันจะเป็นเกมยิงผีที่ ไม่รู้ว่ามันจะยังมีหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมลองไปค้นหาดูมันจะเป็นไอ้ก้างนี่แหละไอ้ก้างถือปืนแล้วก็ยิงนี่แหละนะครับผม เดี๋ยวเราไปหาดูนะฮะว่าจะมีไหมนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม อืมมันเป็นเกมที่อ่า มันไม่น่าจะมีแล้วอ่ะ อืม มันเป็นเออมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้เหรอ อันนี้ไม่น่าใช่นะ มันจะเป็นเกมที่ อย่างมัน นะครับมันจะมันมากๆเลย มันจะเป็นเกมที่ยิงผีอย่างมันเลยนะครับผม เนี่ยมันไม่เจอแล้วเมื่อก่อนผมเคย เข้ามาเล่นอยู่ไม่รู้ว่ามัน Google เมื่อก่อนนะเนาะตั้งแต่สมัยผมอยู่ม สามอ่ะมันก็ ไม่มีอ่ะไม่มีอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยดูดิ โอ้เยอะแยะมากมายไก่กองดีทีเดียว โอ้ Call of Zombie ก็มี Zombie Day ก็มี นี่ผมไม่รู้นะผมไม่รู้กับเว็บไหนเป็นเว็บไหนนะผมเข้ามาเลยผมเข้าอย่างเดียวนะครับผม เอ๊ะอันไหนนะอันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เดินหรอก เนี่ยมันจะเป็นแนวแนวประมาณเนี้ย อันนี้ไหมอ่ะ อุ้ยแต่อันนี้น่าน่าเล่นว่ะ เล่นได้ไหมเนี่ย ว้าว amazing ว้าว amazing อุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องฮะ เอาเรื่องนะท่านผู้ชมมา อุ้ยมาแล้วว่ามาแล้วว่า อุ้ยเกมอะไรอ่ะ ไปเลยฮะ อะไร อืมโอเค continue ไปเลย เดี๋ยวไปดูสิ เล่นไม่ได้เหรอ ค้างเหรอ What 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 the fuck อ้าวหายไปเลย หืมคืออะไรเฮ้ยแล้วแล้ว
Eagle Eye. I've infiltrated Sector eight one three.
Agent Miller. This is Eagle Eye.
Ready for
อ๋อเนา
Your mission is to rescue
orders.
ะไม่ธรรมดากันนะท่านผู้
the president's son, Sam Parker, who was last seen in the area seventy-two hours ago.
ชม แล้วปืนเราอ่ะ
Start by finding Agent Callahan at the police station.
อ๋อเรา ต้องไปหาอาวุธใช่ไหม
Remember, Agent.
ตอนนี้เราอยู่ตอนกลาง คืนอยู่นะท่านผู้
This is Sector eight one three.
ชมนะ เฮ้ยผีผี ผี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 
Good luck.
ปิดไฟไงวะ เฮ้ย อ๋อ หายแล้วระเบิดแล้วก็หายไปแล้ว อ๋อ เอาแล้วปืนไม่มีเหรอ อันนี้แหละ รถระเบิด โอ้น่าจะเป็นเมืองร้างนะครับผมนี่คือการสำรวจเมืองร้างนะฮะ เราจะสามารถเปิดรถได้ไหม เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ไม่เป็นไร เราตอนนี้เรามีไฟฉายนะฮะ รู้สึกว่าต้องค้นหาผู้รอดชีวิตเอ้ยซอมบี้ เอาไม่นะซอมบี้ ซอมบี้นี่แกเป็นใคร โอ้ไม่มี จึกจึกจึกอ่าจึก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 อ้าวจึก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 เออไม่ตายอ่ะจึกจึกจึกเอ้ยไม่ตาย จึกจึกจึกอ่าโอเคนะครับผมโอ้สวยเอ้ยมาตัวแล้ว ไหนมานี่จะซอมบี้ เฮ้ยทำไมมาเยอะจังอ่ะ ชกถอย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 เออ เอาโดน damage ด้วยเหรอโอ้ เอาใหม่แล้วกัน เอาใหม่แล้วกันนะครับผมโอ้สนุกอยู่นะเกมนี้ไม่ ธรรมดานะครับผม
Eagle Eye. I've infiltrated Sector eight one three.
นะแต่ว่าเรา
Ready for orders.
เราต้องชกถอยชกถอยชกถอยนะเรา
Agent Miller.
จะอยู่ใกล้มันไม่ได้นะ
This is Eagle Eye. Your mission is to rescue the president's son, Sam Parker, who was last seen in the area seventy-two hours ago.
มา อื ม
Start by finding Agent Callahan at the police station.
มันโดน damage อยู่นะ
Remember, Agent. This is Sector eight one three.
อุ้ย อุ้ยอุ้ยนี่นี่
Good luck.
จุ๊บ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 อ๋อเย็บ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 มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้โอ้โหโดนตบโดนตบ โอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรโอ้โห โหไปแล้วซอมบี้นี่ไง เออ ตาย เออ headshot ไปดี ยังไงฮะยังไง ฮิวไม่ได้ด้วย โชกก่อนโชกก่อนยังไงโชกนี่คุณนึกว่าเล่นสกรรม มันต้องมีที่หาอาวุธดิ มันมันให้เราไปไหนอ๋อมันแก๊ส อ๋อแล้วเข้า safe zone อ่า นี่เรามีระเบิดเอ๊ะ อะไรลูกลูกกระสุนเหรอ อุ้ยเรามีลูกกระสุนแล้วนะ แล้วเราจะไปหานี่ได้ที่ไหนอ่ะ อุ้ยทำไมมืดจังอ่ะ อุ้ย ทำไมมืดจังอ่ะ เฮ้ย เราจุกมันได้ไหม โอ้ย โอ้ โอเคพอกูไปละ เอ้ยไม่เอา ไม่เอากูไปละ ไปละไปละไปละ ไปแล้วไม่เอาแล้ว สนุกนะครับสนุกลองไปเล่นดูนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเว็บไหนเว็บไหนนะเข้าดูเอง ดูตามผมแล้วก็เข้าเองแล้วกันนะครับ เฮ้อหมวดหมู่มีหมวดหมู่ด้วยไหมเนี่ยโอ้โหเนี่ยคนเขาทำมาเนี่ยเห็นไหม เยอะมากมาย เนี่ย มีกีฬาด้วยสุดยอดเกมเนี่ยเกมยอดนิยมเนี่ย เห็นไหมแอคชั่นและการผจญภัยสนุกและบ้าเออผมชอบอันเนี้ย สนุกและบ้ามันคืออะไรวะเกมอะไรอะ ยะ คืออะไรวะ อันนี้คืออะไรแต่งรถไม่ใช่ อันนี้คืออะไร ชงเหล้าอ่ะ อืมไม่ดีไม่ดี เรา เราไม่ชอบแอลกอฮอล์ เราจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ เว้ยอันนี้อะไรอ่ะ เว้ยอันนี้เท่ป่ะ อันนี้ทำอะไร ลบหน้าต่างอะไรก็ไม่รู้ ไปเรื่อย นะครับผม น่านี่ก็เป็นวัยเด็กของผมนะที่ผมพอจะจำได้นะ วัยเด็กของผมก็นี่แหละฮะเข้าห้องคอม ถึงวิชาเรียนคอมเนี่ย ผมก็จะมาอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เรียนรู้ <laughs> ไม่ค่อยได้เรียนรู้อะไรหรอกนะครับ ผมก็จะมาเข้าเกม แล้วก็ พับหน้าจอไว้อย่างนี้นะฮะแล้วก็ เรียน พอเรียนเสร็จก็ มาเล่นต่อแหม อย่างเท่นะครับ อันนี้ขยายได้ไหมอันนี้ขยายไม่ได้ไม่เป็นไร เราก็เล่นไปอย่างนี้เลย อ๋อยังเท่อ่าโอเคได้ได้หมดนะโอ้ อ๋อเก็บเพชร ว้าวเป็นไงอ่ะ ว้าวโอ้โห เยอะไป เยอะไป โอ้ โอ้ my god โอ้ my god อ่า เอาอะไรดี อืมเอาอึดแล้วกัน นี่น่าจะอึดอุ้ยอุ้ย ฮึบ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 อ่าอึดขึ้นมา เอาอะไรดีที่มันแรงๆเอาจรวด นี่แล้วกัน damage สี่ร้อยจัดไป อ่าเก็บเพชรเก็บเพชรเก็บเพชรเพื่อซื้ออาวุธ เออโอ้อะไรเลือดเออมีเลือดให้เติมนะครับ เอาอะไรดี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 เอานี่แล้วกัน เพิ่มเพิ่มเพิ่มเกราะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาอะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เอา เอาอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ อืม damage สองร้อยอ่ะมากดมา เอาเพชรเพิ่มเพชรเพิ่มอ่ะอุ้ยอันนี้อันนี้น่าจะฆ่ายากไอตัวเข้าหมวก นี่ไงชนอย่างเดียวเรามี air support เรามี air support นี่เรามี air support อ่ะ โอ้ my god อืมเรามี air support เรามี air support เราไม่ต้องกลัว อืมเหลือจะเชื่อฮะ มีเลือดอายตัวแดงแล้วตัวแดงแล้ววิ่งชนเลยได้เปล่าตัวแดงแล้วฮ่าฮ่า เออ อะไร อัปเกรดอัปเกรด air support นะครับผม นี่คืออะไรไม่เข้าใจ อ๋อโอเคได้ได้เอาเมาส์ออกก่อน อืม น้ำเหลืองน้ำเหลืองนั่นอะไร น้ำมะเชง ของพี่เบหรือเปล่าวู้ฮู้ เก็บเป็นไอเต็มเพื่อซื้อของอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด เออตายยากจริง เรามี air support ไม่ต้องกลัวแต่เลือดไม่มาเลยว่ะ เนาะ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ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 ระเบิดดิจิทัลดิจิทัลดิจิทัล เอาระเบิดไปอีก ต่อเนื่องฮะ โอ้โห ไงอ่ะ อืม นี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เยอะ เยอะดี นี่อัปเกรด อันไหนมันเยอะ เพชรไม่ต้องการเยอะอยู่แล้ว ปลดล็อกนี่แล้วกัน ไป ลุย เรามีหน้าที่เก็บเพชรนะครับ แล้วก็หลบนะฮะ หลบศัตรู นี่เรามีไอ้ ระเบิดด้วย เรามีบักเขียบด้วย เรามีบักเขียบ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีกว่า น่าจะแรงขึ้น ว้าว มันสุดยอดมากๆเลย เรามีหน้าที่อ้อย เรามีหน้าที่เก็บเพชร แล้วก็อย่าตาย หลบการโจมตีของซอมบี้ให้ดี air support ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขณะนี้เรากำลังตกอยู่ใน วงล้อมซอมบี้ โอ้ย ซอมบี้มีปืนด้วย ตายกูตาย ช่วย support เราที ยิงไปที่พิกัด สองสี่หนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบ สองหกสิบสอง อะไรดี กับระเบิด ว้ายไม่รู้แต่ตอนนี้กูจะตายแล้ว ตัวแดงแล้ว โอ้ อย่ามาอยู่ใกล้กู เออ อ่า เออ เรามีเกราะ เรามีเกราะ อืม โอเคอะไรดี อืม เอานี้แล้วกัน อืม ไม่มีเลือดเด้งเลยเหรอ กูจะตายแล้วนะ อืม อืม อัปเกรดอันนี้แล้วกัน จัดไปพ่อแม่พี่น้อง วู้ฮู้ มาเลย ไอ้พวก ไอ้พวกกรึนกึน ไป แม่งหมดอะ เออ ฮ่าฮ่า ตาย เอื้อ โอ้ย กูเนี่ยจะตาย เออ เออ เรามีเกราะ เรามีเกราะช่วยป้องกัน เราอัปเกรด อัพ เราอัปเกรด อัปเกรด แต่เลือดเหลือน้อยเหลือเกิน เลือดเหลือน้อยเหลือเกิน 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 เลือดฉันอยู่ไหน เออ น้ำอะไรม่วงๆ เก็บไม่ได้ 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 เก็บได้แล้ว เออ โกรธ โกรธ ตัวแดง <laughs> เอา air support เก็บ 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 เออ โอ้โห แรงขึ้นเนี่ย โอ้ย แต่ว่าเลือดไม่เพิ่มเลย เราต้องเก็บเพชรเรื่อยๆ โอ้ โอ้ เออ อย่ามาอยู่ใกล้ฉัน วู้ฮู้ air support สนับสนุนตลอดเวลานะครับ เพิ่ม นี่ไง อัปเกรด โอ้ มาใหม่แก อะไรวะน่ะ มาใหม่เยอะจัง โอ้ย ฉันจะตายแล้ว ฉันใช้เกราะเฮือกสุดท้ายของฉัน เอื้อ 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 <laughs> เรื่องสุดท้ายของฉัน ฉันต้องไม่ตาย อ้ว <laughs> โอ้ เออ สุดจะยื้อนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเกมใน Google เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเข้ามาเนี่ยเล่นเนี่ยอย่างสนุกสนานกันเลยนะฮะวันไหนที่ได้เรียนอ่า วันไหนที่มีวิชาคอมเนี่ยนะครับผมจะดีใจเป็นพิเศษเลยวันนั้นอ่ะผมจะรีบตื่นเช้าอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนและแต่งตัวอย่างเนียบผมบอกเลยวันนั้นอ่ะ เพื่อที่จะไป เข้าเรียนวิชาคอม แล้วก็ search ใน Google เกมฟรีนะครับผม เอาละนะฮะก็ขอ อ่าหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย